วิธีการใช้โปรแกรม Supersootr โฟร์ Period ในการหาสูตรเพื่อทำนายเลข ฮานอย สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นก็คือให้เราเลือกช่องประเภททำนายช่องใดช่องหนึ่ง เพื่อเอาไว้สำหรับเก็บสถิติก่อน เช่นผมมาเลือกที่รายการสุดท้ายเป็นช่องพิเศษ ห้า ใช่ไหมครับ ก็ไปคลิกเมาส์ปุ่มขวาที่รูปฟันเฟืองเพื่อเพื่อทำการเปลี่ยนชื่อประเภทให้เป็นชื่อที่เราต้องการอย่างเช่น สามนอย แล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึกครับ รายการก็จะถูกเปลี่ยนชื่อไปเป็นสามนอยตามที่ต้องการแล้ว หลังจากนั้น ให้ไปเก็บสถิติก่อน วิธีการเก็บสถิติก็คือให้เข้าไปที่โปรแกรม Chrome ครับ หลังจากนั้นก็เปิดเว็บ supersuit ดอท คอม ขึ้นมา พิมพ์ supersuit ดอท คอม แล้วกด Enter ครับ แล้วก็ไปคลิกที่รวมโปรแกรมออนไลน์ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ด้านล่างสุดนะครับ มันจะมีอยู่ช่องหนึ่งที่เขียนว่าวินเลขจากหน้าไปหลังดาวน์โหลดสถิติ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็ไปคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดสถิติครับสำหรับสถิติที่เราจะเอามาใส่ในโปรแกรม Supersootr โฟร์ Period ได้ มันอยู่ที่รายการที่ ยี่สิบสอง ก็คือดาวน์โหลดสถิติ สี่ นอ เราคลิกเข้าไปเลยครับ มันจะมีผลรางวัลที่ผลที่ผมป้อนเอาไว้ให้อยู่ ก็ทำการลากเมาส์คลุมหรือกด คอนโทรล เอ ก็ได้ แล้วก็คลิกขวาเลือกคัดลอกครับ แล้วก็กลับมาที่โปรแกรม Supersootr โฟร์ Period แล้วก็คลิกที่ปุ่มเปิดสถิติครับ วางสถิติโดยการคลิกที่แถบสีเหลืองนี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆ แล้วก็คลิกที่ปุ่มบันทึก กด Yes ตอนนี้ก็จะมีสถิติทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสอง งวด วิธีการหาสูตรเพื่อล่า สาม นอย ปกติเนี่ย โปรแกรมตัวนี้จะใช้ในการล่า สี่ รอบหรือ สี่ นอยก็ได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกว่าเราจะล่ากี่รอบก็ได้อย่างเช่น ถ้าเป็น สี่ รอบก็คือล่า สี่ รอบ ถ้าเป็นเช้าเที่ยงบ่ายก็คือ จะเป็นการล่า สาม รอบตั้งแต่รอบที่ หนึ่ง รอบที่ สอง รอบที่ สาม ถ้าต้องการล่า สาม รอบหลังก็คือให้เลือกรอบมาที่เที่ยงบ่ายเย็นก็จะเป็นการล่ารอบที่สาม เอ่อ รอบที่สอง รอบที่สาม รอบที่สี่ หรือถ้าการล่า สอง รอบเราก็เลือกมาที่เช้าเที่ยง เที่ยงบ่าย บ่ายเย็นอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ดูแบบดูตามคลิปก่อนก็แล้วกัน ก็คือผมต้องการล่าสามนอย ผมเลือกมาที่เช้าเที่ยงบ่าย แล้วก็ตอนนี้มีสถิติหมด หกร้อยเจ็ดสิบสอง งวด ผมจะหาสูตร โดยการปล่อยให้สูตรเดินเองสัก ยี่สิบ งวด เพราะนั้นผมก็ป้อน หกห้าสอง ในช่องถึง แล้วก็ใช้สถิติตั้งต้นเนี่ยสัก สามสิบ งวด กด Enter นะครับ แล้วก็สูตรที่ต้องการผมจะลองหามาเป็นเด่นบนล่าง เด่นบนล่างเนี่ยถ้าเราไม่ได้ติ๊กที่ช่องรวมหลักร้อยก็คือมันจะหาแค่เด่นที่สิบหน่วยบนกับสิบหน่วยล่างแต่ถ้าเราต้องการให้ เผื่อไปหลักร้อยด้วยเนี่ยให้เราติ๊กถูกที่รวมหลักร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็ระบุลงไปว่าผิดไม่เกินกี่ครั้งสูตรละกี่ตัวอย่างเช่นสูตรละหนึ่งตัวจำนวนหนึ่งสูตรนะครับนี่ผมจะให้หาสูตรที่จุดเริ่มต้นด้วยแล้วก็คลิกที่ปุ่มเริ่มค้นหาสูตร พอหาสูตรมาได้แล้วเนี่ย เราสามารถที่จะคลิกตรงนี้ดูได้เลยว่าสูตรเนี้ยมัน เป็นอย่างไรบ้างมันเดินดีไหม อันนี้คือวิธีการหาสูตรแบบล่าสามนอยนะครับหรือถ้าเราไม่ หรือถ้าเราไม่คลิกจากตรงนี้เราก็สามารถไปคลิกที่ตรวจสอบสูตรแล้วก็ไปกำหนดได้ว่าเราจะให้มันแสดงผลกี่งวดอย่างเช่นให้แสดงผลการตรวจสอบสูตรแค่สิบห้างวดเท่านั้น เราก็ใส่ใช้สถิติสิบห้างวดแล้วก็แสดงผล เอช ที เอ็ม แอล อีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ในกรณีที่ เราอยากจะหาสูตรที่มันเดินดีๆสักหน่อยหนึ่งเราก็อาจจะหาสูตรมาหลายๆสูตรหน่อยก็ได้ แล้วเราก็เลือกใช้สูตรที่ดีที่สุด